ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญ ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญ ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยา ร้องฮาเลลูยาสรรเสริญ เชิญพี่น้องเปิด พระวรสารหน้าสองสี่เก้า หน้าสองสี่เก้า พระวรสารโดยนักบุญจร บทที่สิบเก้า ข้อสามสิบเอ็ดถึงข้อสามสิบเจ็ด สองสี่เก้า วันนี้คุณพ่อเปลี่ยนพระวรสารมาเป็นฉลอง พระฤทัย The Holy Gospel of Saint John chapter nineteen verse thirty-one to thirty-seven คุณพ่อจะอ่านคนเดียวนะครับพี่น้องอ่านในใจ พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
เชิญฟังบทอ่านจากพระวรสารตามการบันทึกของนักบุญจร
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
วันนั้นเป็นวันเตรียมฉลอง ชาวยิวไม่ต้องการให้ศพค้างอยู่บนไม้กางเขนในวันสะบาโต เพราะวันสะบาโตนั้นเป็นวันฉลองยิ่งใหญ่ เขาจึงขออนุญาตปีลาตให้ทุบขาผู้ที่ถูกตรึงและนำศพไป บรรดาทหารทุบขาคนทั้งสอง ซึ่งถูกตรึงพร้อมกับพระองค์ เมื่อทหารมาถึงพระเยซูเจ้า ก็เห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว จึงไม่ได้ทุบขาของพระองค์ แต่ทหารคนหนึ่งใช้หอกแทงด้านข้างพระวรกายของพระองค์ โลหิตและน้ำก็ไหลออกมาทันที ผู้ที่ได้เห็นก็เป็นพยาน คำพยานของเขาน่าเชื่อถือ เขารู้ว่าเขาพูดความจริง เพื่อท่านทั้งหลายจะเชื่อด้วย เหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพื่อข้อความในพระคัมภีร์เป็นจริงว่า กระดูกของเขาจะไม่หักแม้เพียงชิ้นเดียว และข้อความอีกตอนหนึ่งว่า เขาทั้งหลายจะมองดูผู้ที่เขาแทง นี่คือพระวาจาของพระคริสต์เจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก ในสมัยที่ พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงพระชนชีพ อยู่ที่ประเทศปาเลสไตน์ หรือเรียกว่าแผ่นดินคานาอาน หรือปัจจุบันเรียกว่าประเทศอิสราเอลนั้น ปาเลสไตน์ตกเป็นเมืองขึ้น ของโรมัน โรมันนั้นเข้ามาครอบครอง ปาเลสไตน์ ประเทศขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ตั้งแต่ ปี หกสิบสาม ก่อนที่พระเยซูคริสต์เจ้าจะบังเกิด และถ้าถ้าถ้าเราจะดูประวัติต่อไปก็คือว่า โรมันนั้นครอบครองปาเลสไตน์แล้วก็ได้ทำลายกรุงเยรูซาเล็ม ราบเป็นหน้ากลอง ในปีคศเจ็ดสิบ นั่นแสดงว่าตั้งแต่ปี เจ็ด หกสิบสาม ก่อนคศ จนถึงคศเจ็ดสิบนั้น ประเทศปาเลสไตน์ ตกอยู่ภายใต้การปกครองของโรมัน พระเยซูคริสต์เจ้า ในขณะที่มีพระชนชีพอยู่ที่นั่นตั้งแต่ปีคศหนึ่ง ถึงคศสามสิบสาม พระองค์ออกเทศนาสั่งสอน พระองค์ก็อยู่ในบรรยากาศของการตกเป็น เมืองขึ้นของชาติโรมัน เพราะนั้นเขาก็มั่นหมายว่าจะมีใครคนใดคนหนึ่ง เข้ามา เกิดมาเสด็จมาอวตารมา เพื่อที่จะกอบกู้ชนชาติยิว ให้พ้นจากการเป็นเมืองขึ้นของชนชาติโรมัน เราจะเห็นว่า พื้นที่สีส้มหรือว่าสีแสดน่ะ คือพื้นที่ที่ อาณาจักรโรมันครอบครอง ปาเลสไตน์อยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง เยรูซาเล็มเราเห็นใช่ไหมครับ อยู่ที่สีแสด เพราะนั้นสีแสดนั้นเป็นอาณาจักรโรมัน ในสมัยนั้น แสดงว่าโรมันนั้นไม่ธรรมดา เมื่อ ประเทศใดครอบครอง ประเทศใดประเทศหนึ่งเขาก็จะมีมาตรการต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตรการในเรื่องของการเก็บภาษี ในเรื่องของการลงโทษ ตอนนี้เรามาดูนะครับว่า โรมันนั้น ลงโทษ คนที่เป็นกบฏ และคนที่เป็นนักโทษที่เป็นเมืองขึ้น ของตัวเองอย่างไร การลงโทษนั้นมีหลายวิธีใช่ไหมครับ เราเคยได้ยินฝรั่งเศสใช้วิธีตัดคอโดยกิโยติน เราเคยได้ยิน ที่อิตาลีเขาใช้วิธีการตอกเล็บ เราเคยได้ยินบางประเทศใช้วิธีการแขวนคอ ประเทศไทยเราก็ใช้วิธีการยิงเป้า ปัจจุบันนี้ก็ใช้วิธีการฉีดยา แต่โรมันนั้น เลือกวิธี ในการลงโทษ ในการประหารชีวิตนักโทษอุกฉกรรจ์ โดยใช้กางเขนมาเป็นเครื่องมือ ถามว่ากางเขนนั้น เป็นของโรมันใช่หรือเปล่าไม่ใช่ ถ้าเราดูประวัตินะครับเราจะรู้ว่ากางเขนนั้นมีต้นกำเนิดมาจากเปอร์เซีย พี่น้องก็รู้นะครับว่าเปอร์เซียนั้นอยู่ห่างออกไป อีกหลายพันกิโล เปอร์เซีย ก็ ใช้ ไม้กางเขน ในการประหารนักโทษ เพราะว่าเปอร์เซียนั้นมีความเชื่อว่า นักโทษ ที่มีความผิดอุกฉกรรจ์ ร่างกายของเขานั้น ไม่สมควรที่จะ มาสัมผัสกับพื้นดิน เพราะฉะนั้นเมื่อจะประหารนั้นต้องแขวนเอาไว้ บนกางเขน บนไม้ ที่พ้นจากพื้น ไม่ให้ร่างกาย ที่ มีมลทิน มาสัมผัสกับพื้นดิน เดี๋ยวมันจะเกิดเสนียดมันจะเกิดกะลียุคมันจะทำให้แผ่นดินร้อน จะทำให้แผ่นดินแห้งแล้งเดี๋ยวฝนไม่ตกเดี๋ยวเกิดการกันดารอาหารอะไรต่างๆเขามีความเชื่อเช่นนั้น เมื่อเปอร์เซียคิด พวกกรีกก็เอามาใช้ โรมันก็เอามาใช้เช่นเดียวกัน แต่ว่าโรมันเมื่อเอามาใช้เนี่ยนะครับจะว่าโหดก็โหดนะครับ เวลาที่โรมันเข้าตรึงกางเขนนักโทษ เขาตรึงเอาไว้ อย่างเช่นเขาตรึงพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยเขาตรึงเอาไว้บนยอดเขา และบรรยากาศภูมิอากาศในประเทศปาเลสไตน์ แม้ในปัจจุบัน ก็มีสภาพเช่นเดียวกันก็คือว่า กลางคืนเนี่ยหนาวนะครับ หนาวสั่นเลยทีเดียว อุณหภูมิเนี่ยน่าจะต่ำกว่ายี่สิบองศา แต่กลางวันเนี่ยร้อนตับแตก เพราะฉะนั้นเวลาที่โรมันเขาตรึงกางเขนนักโทษนั้นน่ะ เขาก็จะตรึงแขวนเอาไว้ตรงนั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นนักโทษบางคนก็ตายเพราะหิว บางคนตายเพราะหนาวบางคนตายเพราะร้อน บางคนตายเพราะว่าพวกแมลงหวี่แมลงวันพวกนกกามาจิก หลายวันเข้าหลายวันเข้าตาย แล้วที่สุดนั้นเขาก็ปลดศพนั้น ลงมาแล้วก็ทิ้งเอาไว้ที่พื้นให้พวกแร้งกาสุนัขมากินเพราะนั้นโรมันนั้นประหารนักโทษตรึงกางเขนก็จริงแต่ที่สุดก็ปลดศพลงมาทิ้งเอาไว้ที่พื้นดินไม่เหมือนเปอร์เซียนะครับแล้วไม่มีการฝังนะสำหรับโรมัน แต่เมื่อมาสำหรับชาวยิว ชาวยิวมีข้อกำหนดเลยครับ ชาวยิวแม้ว่าจะมีการประหารนักโทษนะโดยใช้กางเขน แต่ว่ามีข้อกำหนดในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติบอกว่าถ้าผู้ใดถูกโทษประหารชีวิต ศพของเขาต้องถูกปลดลงก่อนตะวันตกดินเพราะนั้นศพจะค้างคืนไม่ได้ ถ้าเรามาดูนะครับในหนังสือ มิชนาหนังสือมิชนานั้นพ่อไปดูใน Encyclopedia เขาบอกว่าหนึ่งละเป็นหนังสือที่ใช้สำหรับการทบทวน ทบทวนข้อคำสอนทบทวนกฎเกณฑ์ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือว่าเป็นข้อแนะนำ เป็นข้อแนะนำเป็น instruction นะครับเขาบอกว่าในหนังสือเล่มนี้เป็นของชาวยิวนะครับบอกว่า ผู้ใดปล่อยศพไว้ข้ามคืนถือว่าทำผิดกฎหมาย และก็เป็นหน้าที่ของสภาซันเฮดรินสภาสูงของชาวยิวที่จะต้องจัดสถานที่ฝังศพให้กับนักโทษประหารเพราะอะไรครับ บางทีนักโทษประหารเนี่ย ญาติ ไม่กล้ามา ญาติอายนะครับประหารประหารด้วยเถอะนะครับหรือแม้แต่ไม่ใช่นักโทษหรอกครับในประเทศไทยของเราเนี่ย บางทีมีสมาชิกในครอบครัวเป็นโรคเอดส์ พ่อไปวัดพระบาทน้ำพุ นะครับ สมาชิกในครอบครัว ก็นำไป ไปยังไม่ถึงวัดเลยครับขอโทษเอาตีนถีบลง เสร็จแล้วก็ไปเลย ท่านเจ้าคุณอลงกฎก็ต้องใช้คนไปหามา ไปหามานะ หามาเข้า รับการรักษา พอรักษา ไปไปไป ตาย ทำพิธีฝัง นะก่อนทำพิธีฝังก็ล้วงดูในกระเป๋า ก็เห็นบัตรประชาชน พอเผาเสร็จ ก็ห่อกระดูก ห่อกระดูกเสร็จ ส่งเป็นพัสดุ ไปตามที่อยู่ ปรากฏว่าส่งไปตามที่อยู่เสร็จแล้ว พรรคพวกที่บ้านส่งกลับมา ไม่อยากเก็บเอาไว้ ดูซิมันรังเกียจขนาดไหน นี่อย่าว่าเป็นนักโทษเลยเป็นโรคเอดส์นี่ยังรังเกียจขนาดนั้นนะครับ และนี่เรามาดูนะครับในสมัยนั้นก็เช่นเดียวกัน นะ เมื่อ ไม่มีญาติพี่น้องมารับศพเขาเรียกว่าศพไม่มีญาติ สภาสูงก็คือสภาของชาวยิวซึ่งเป็นศาลฎีกาในการตัดสินคดีพระเยซูเจ้าก็โดนสภาสูงตัดสินเหมือนกันนะครับจะต้องหาที่ฝังศพให้กับนักโทษประหาร ตอนนี้เรามาดูนะครับว่า ในกรณีของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยยิ่งจำเป็นเลยเพราะอะไรเพราะว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นถูกจับ ในช่วงของปัสกา ปัสกานั้นเป็นช่วงเวลาที่สำคัญของชาวยิวเพราะว่าเขาระลึกถึงการที่พระเป็นเจ้าพระองค์ได้ปลดปล่อยเขาให้พ้นจากการเป็นทาส ไปสู่ความเป็นไทยเขาเป็นทาสที่อียิปต์ปลดปล่อยเขาให้เป็นทาสให้เดินทางมาครอบครองแผ่นดินแห่งพันธสัญญาประการแรก ประการที่สองเราจะเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้น ถูกจับ ในวันพฤหัสบดีหลังจากรับประทานอาหารค่ำมื้อสุดท้าย The Last Supper ที่ห้องอาหารชั้นบนเนินซิโยนประเทศอิสราเอล ในวันศุกร์นั้นวันรุ่งขึ้นนะครับพระเยซูคริสต์เจ้าถูก ให้แบกกางเขนถูกทรมาน แล้วพระเยซูเจ้าสิ้นพระชน พอสิ้นพระชนชาวยิวถือว่า ตั้งแต่หกโมงของวันศุกร์เป็นต้นไปถือว่าเป็นวันสบาโต สบาโตมาจากคำว่าชาบัตชาบัตแปลว่าหยุดพัก เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ปล่อยให้ศพนั้น อยู่ บนกางเขน ในวันสบาโต จะต้องรีบเอาลง เพราะนั้นสำหรับพระเยซูคริสต์เจ้านั้น เขาจำเป็นต้องเอาศพลงนอกจากกฎเกณฑ์ที่อยู่ในหนังสือเฉลยธรรมบัญญัติที่อยู่ในมิชนาแล้วก็สำหรับกฎของวันสบาโตด้วยเพราะนั้นนี่คือสาเหตุที่เขาต้องนำศพพระเยซูคริสต์เจ้าลงจากกางเขน ตอนนี้เรามาดูนะครับว่า เมื่อเขาจะเอาศพลงเนี่ยเขาต้องมั่นใจว่า นักโทษนั้น ตายแล้วหรือยัง นะครับเขาก็ต้องไปตรวจดูแหละครับ เผอิญว่า เขา ตรึงกางเขนพระเยซูคริสต์เจ้าวันศุกร์ แล้วแค่วันเดียว ศพบางบางศพเอ่อนักโทษบางคนก็ทนนะครับ ทนแดดทนฝนจะร้อนจะหนาวก็ยังทนอยู่ เพราะฉะนั้นก่อนจะปลดศพก็ต้องเช็คก่อนว่า ตายหรือไม่ตาย ในพระโอรสารในวันนี้พี่น้องได้ยินใช่ไหมครับว่าทหารไปแล้วก็มีนักโทษสองคนที่อยู่เคียงข้างพระเยซูคริสต์เจ้าซ้ายขวาเนี่ย เขาก็ทุบขาเลย นะอย่างน้อยทุบเอาไว้ก่อน แต่เมื่อไปเห็นว่าพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว ทหารคนหนึ่งก็ใช้หอกแทง อันนี้มีความหมายนะครับพี่น้อง ใช้หอกแทงที่สีข้างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เลือดและน้ำก็ไหลออกมาทันที นะครับนี่แหละครับเลือดและน้ำไหลออกมาทันทีเลือดนั้นเป็นสีแดง น้ำเป็นสีขาว มีความหมายอย่างไร แต่ว่าก่อนที่จะอธิบายเรื่องเลือดและน้ำ อยากที่จะมาตั้งข้อสังเกต ตามการแพทย์ เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น คุณหมอธีรเกียรติคงจะทราบนะครับ ในความเป็นจริงแล้วคนตายแล้วเนี่ยจะไม่มีเลือดไหลออกมา แต่เกิดอะไรขึ้นกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์สิ้นพระชนม์แล้ว แต่ทำไมเมื่อทหารเอาหอกแทงสีข้างขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าโดนหัวใจเนี่ยนะครับ ทำไมจึงมีทั้งเลือดและน้ำไหลออกมา เขาสันนิษฐานว่าอย่างนี้ครับ เขาสันนิษฐานว่าพระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชน ไม่ใช่เพราะหัวใจวาย แต่พระเยซูคริสต์เจ้าสิ้นพระชนเพราะหัวใจแตกสลาย แตกสลายเพราะถูกทรมานอย่างหนักทั้งร่างกายและจิตใจ นั่นก็หมายความว่าคนที่มีความรู้สึกว่าโอ้โหนะ ถูกกระทำอย่างมาก หัวใจมันทนไม่ได้ เพราะฉะนั้นเขาจึงสันนิษฐานว่าพระเยซูคริสต์เจ้าตายเนี่ยสิ้นพระชนเนี่ยเพราะหัวใจแตกสลายเขาบอกว่าเมื่อหัวใจแตกสลายแล้วเลือดจากหัวใจ จะไหลมาผสมกับน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจ และเมื่อหอกของทหารแทงเข้าไป ทะลุเยื่อหุ้มหัวใจเนี่ยเลือดและน้ำจึงไหลออกมา เห็นไหมครับเลือดและน้ำไหลออกมา เพราะว่าเลือดนั้นมันไหลมารวมกับน้ำในเยื่อหุ้มหัวใจเพราะพระเยซูคริสต์เจ้าตายเพราะหัวใจแตกสลายหัวใจแตกสลายเพราะว่าได้รับการทรมานอย่างหนัก เพราะ ร่างกายจิตใจได้รับความทุกข์ทรมานอย่างหนัก แต่เหตุการณ์นี้บอกอะไรกับเราครับบอกความจริงกับเรานั้นอย่างน้อยสองประการ ประการแรก นักบุญจรนะครับซึ่งบันทึกพระวรสารที่เราฟังเราอ่านในวันนี้ นักบุญยอห์นต้องการที่จะยืนยันว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นมนุษย์แท้ มีร่างกายจริงๆเพราะว่ามี กลุ่มนักคิดที่เรียกว่าพวกยอสติก บอกว่า พระเยซูคริสต์เจ้าที่ปรากฏให้เราเห็นน่ะเป็นเพียงเงาของพระเป็นเจ้า ไม่ได้เป็นมนุษย์จริงๆหรอก เป็นเพียงเงาของพระเป็นเจ้าไม่ได้มีร่างกายจริงๆแบบมนุษย์หรอก แต่นักบุญจรต้องการที่จะต่อต้านความคิดของพวกยอสติก ที่ ต้องการที่จะสอนผิดๆพวกซูเปติสัง เพราะว่าความเชื่อของพระศาสนาจักรนั้นสอนเราว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นทั้ง พระเป็นเจ้า และก็เป็นทั้งมนุษย์เป็นมนุษย์แท้ เพราะว่าพระองค์หิว พระองค์เจ็บ พระองค์เสียใจ เวลาที่ เพื่อนของพระองค์ตายใช่ไหมครับ ลาซารัสตาย พระเยซูเจ้าไปที่พระคูหาของลาซารัส พระเยซูเจ้าร้องไห้นะครับ พระเยซูเจ้าหิว เวลาตีพระเยซูเจ้าก็เจ็บ เห็นไหมครับหนึ่งนักบุญยอห์นต้องการจะบอกว่า หนึ่งพระเยซูเจ้าเป็นมนุษย์แท้ ประการที่สองอันนี้สำคัญ เลือดและน้ำที่ไหลออกมาจากหัวใจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ต้องการจะบอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นบ่อเกิดของศีลศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่ของพระศาสนจักร นั่นก็คือน้ำที่ไหลออกมาเป็นพื้นฐานของศีลล้างบาป ส่วนเลือดที่ไหลออกมานั้นเป็นพื้นฐาน ของศีลมหาสนิท ซึ่งเป็นทั้งการบูชาไถ่บาปและอาหารอันทรงชีวิต ตอนนี้ พี่น้องมาดู ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเมื่อประมาณสี่สิบปีที่ผ่านมา ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ได้เกิดเหตุการณ์ที่สำคัญขึ้นที่ประเทศโปแลนด์ ประเทศโปแลนด์พี่น้องก็ทราบใช่ไหมครับว่าเป็นประเทศคอมมิวนิสต์มาก่อน เป็นบ้านเกิด ของพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง ซิสเตอร์โพสตินา ได้รับการ ประจักษ์ เห็นในนิมิต ได้เห็นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์เสด็จมา ในฉลองพระองค์ชุดขาว และยกพระหัตถ์ขวาขึ้นในท่าอวยพร และพระหัตถ์ซ้ายแตะฉลองพระองค์ตรงพระอุระ และมีลำแสงสองสายฉายออกมาบริเวณพระหฤทัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ภาพนี้นะครับ เกิดที่ประเทศโปแลนด์ ลำแสงที่ฉายออกมานั้นลำแสงหนึ่งสีแดง อีกลำแสงหนึ่งสีจางนะครับและพระเยซูคริสต์เจ้าสั่งให้ซิสเตอร์โพสตินานะครับ ว่าจงวาดรูปภาพตามนิมิตที่ลูกเห็น และให้จารึก คำว่าพระเยซูเจ้าข้า ลูกวางใจในพระองค์ และพระเยซูเจ้ายังพูดต่อไปว่าเราสัญญาว่าวิญญาณซึ่งแสดงความเคารพต่อรูปนี้ คือรูปพระเมตตานั่นแหละครับจะไม่พินาศ แต่จะมีชัยชนะเหนือศัตรู เฉพาะอย่างยิ่งในเวลาที่จะสิ้นใจ เราเองจะปกป้องวิญญาณนั้นดุจเกียรติมงคลของเรา นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าพูดกับนักบุญโพสตินานะครับ ต่อมาก็มีการก่อตั้งคณะ เผยแพร่พระเมตตาขึ้น แล้วก็เผยแผ่เรื่องของการสวดพระเมตตาไปทั่วโลกแล้วก็เผยแผ่มาที่ประเทศไทยด้วย และจะเผยแผ่มาถึงวัดของเราด้วย และต่อมาวันที่สามสิบเมษายนปีคศสองพัน สมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองนะครับก็ได้สถาปนาซิสเตอร์โพสตินา ให้เป็นนักบุญ ตอนนี้เรามาดูนะครับข้อคิดข้อลำพึงข้อไตร่ตรอง ซึ่งพ่อได้นำเอาคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่ตรัสกับนักบุญโคสินาบางส่วนนะครับที่สำคัญมาเป็นข้อลำพึงในโอกาสที่เราฉลองพระฤทัยขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าในโอกาสที่เราฉลอง พระเมตตาของพระองค์ ลำแสงทั้งสองออกจากส่วนลึกของพระเมตตาอันหวานของพระเยซูเจ้า เมื่อดวงใจอันทุกข์ระทมของพระองค์ถูกแทงด้วยหอก บนไม้กางเขน พี่น้องเห็นความขัดแย้งกันไหมครับ แม้ว่าหัวใจนี้จะถูกแทงด้วยหอก ถูกแทงด้วยความเกลียดชัง แต่หัวใจดวงนี้กลับส่งออกมาซึ่งความเมตตา นั่นก็คือว่าให้อภัยกับคนที่ทำร้าย ให้ความรักกับคนที่ทำร้าย ไม่อาฆาตพยาบาทกับคนที่แทงพระองค์ ประการต่อมา มนุษยชาติจะไม่พบสันติสุข จนกว่าจะหันมาพึ่งความเมตตาของพระเยซูเจ้าด้วยความวางใจความเมตตาของพระเยซูเจ้า ถ้าเราเข้ามาหาพระเมตตาเราจะพบสันติสุข พระเยซูเจ้าจะไม่ลงโทษวิญญาณที่เข้ามาพึ่งความเมตตาของพระองค์ ถึงแม้จะเป็นวิญญาณของคนบาปที่มีบาปหนาที่สุด นี่ถ้าเรามาอ่านตรงนี้นะครับจะรู้สึกบรรเทาใจ ก็คือว่า ไม่มีบาปไหนเลยที่พระเป็นเจ้าจะยกให้ไม่ได้ แม้แต่คนที่บาปหนาที่สุด ถ้าเข้ามาพึ่งพระเมตตามาสวดพระเมตตาเผยแผ่พระเมตตาก็จะได้รับความเมตตาจากพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูเจ้าสัญญาจะปกป้องวิญญาณที่เผยแผ่ความศรัทธาต่อความเมตตาของพระองค์ดุจแม่ปกป้องลูก เพราะฉะนั้นตั้งแต่อาทิตย์หน้าเป็นต้นไปนะครับ เราก็จะสวดพระเมตตา นะครับซึ่ง เรามีหนังสือนะครับและพ่อก็ได้ทำ รูปพระเมตตามาเรียบร้อยแล้ว เราจะสวดพระเมตตาสลับกันกับสวดสายประคำ นะครับ อาทิตย์เว้นอาทิตย์นี้อาทิตย์นี้สวดสายประคำอาทิตย์หน้าสวดพระเมตตา อาทิตย์ต่อไปสวดสายประคำ ครับแล้วเรา ให้ไปศึกษานะครับเดี๋ยวจะให้แจกหนังสือหลังมิสซาให้เราได้ดูนะครับได้อ่านได้ศึกษาพ่ออ่านแล้วพ่อมีความรู้สึกว่า พระเยซูเจ้านะครับเป็นองค์แห่งความเมตตาเป็นองค์แห่งความรักที่ยิ่งใหญ่ เราเข้าพึ่งพระองค์แม้ว่าเราเป็นคนบาปเราก็จะรอด ขอพระเป็นเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญยืน
ให้เราแสดงความเชื่อของเรา ข้าพเจ้า